ตอนนี้นะครับเราสามารถหาซื้อเครื่อง PlayStation 5 ได้ทั้งแบบมีที่อ่านแผ่นนะ หรือว่าแบบที่เป็นดิจิตอลได้ง่ายๆแล้วนะครับผมหาซื้อได้ทั่วไปแล้ว ก็มีท่านผู้ชมถามมานะครับว่า เอ๊ะซื้อ PlayStation 5 ตอนนี้นะ หรือว่ารอรุ่น Slim หรือว่ารอรุ่น Pro ดีนะครับ ในวิดีโอนี้ลุงแมวก็จะมาคุยนะว่าถ้ารุ่น Slim หรือว่ารุ่น Pro ออกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างแรกก่อนนะ เราลองมาดูนะครับว่า 2 รุ่นเนี่ยมันคืออะไรนะ ปกตินะครับตัว PlayStation เนี่ยถ้าเขาออกเครื่องปุ๊บเนาะผ่านไประยะเวลาหนึ่งเขาก็ต้องออกเครื่องรุ่นปรับปรุงมานะครับในการกระตุ้นตลาดนะซึ่งทั้ง Pro แล้วก็ Slim เนี่ยก็มีสิทธิ์ออกทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Slim อ่ะ ตัวสเปคอ่ะจะไม่เพิ่มนะครับ สเปคจะไม่แรงแต่ว่าจะไปปรับปรุงในเชิงขนาดให้มีขนาดเล็กลง ซึ่ง จริงๆมันก็ไม่ได้เล็กลงมากนะ แต่ก็เล็กลงกว่าเครื่องเดิมนะครับผม ก็สามารถเอาวางในชั้นใต้ทีวีอะไรได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะสำคัญต่างออกไปเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงในแง่ราคาด้วยนะ ราคาอาจจะดีกว่าเดิม ซึ่งพอตัว PlayStation 5 Slim ออกปุ๊บ สิ่งที่น่าคิดทันทีนะ คือตัว Slim พอออกใหม่อะราคาอาจจะเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นราคาในประเทศไทยอาจจะอยู่ที่สมมุตินะ 18,000 บาท เหมือนราคาตัว PlayStation 5 เดิมนะครับ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเนี่ยก็ราคาจะลดลง แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าตัวที่ออกมาแล้วนะครับ PlayStation 5 แบบทั้งที่มีแบบที่อ่านแผ่นนะ หรือว่าตัวที่เป็นดิจิตอลเนี่ยราคาจะลดลงนะ เพราะฉะนั้นจะเกิดคำถามทันทีตอนนั้นที่ออกมานะครับ ก็คือคุณจะซื้อเครื่อง Slim ไหมนะ หรือว่าจะซื้อเครื่องรุ่นเก่านะครับที่ราคาลงกว่าเดิม ซึ่งถามว่าลงไปเยอะหรือเปล่านะ อันนี้ลุงแมวกะเกณฑ์เองนะ แบบไม่มีทฤษฎีไม่มีอะไรนะครับ ว่าก็คงจะลงไปสักประมาณ 2-3,000 บาท อาจจะกลายเป็นว่าเครื่องราคา 18,000 ใช่ไหมอาจจะเหลือสักประมาณ 16,000 แถวๆนี้นะ แล้วก็เครื่องราคาตัวดิจิตอลเนี่ยอาจจะลงไปเหลือสักประมาณ 12,000 อันนี้มีความเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือเครื่องรุ่นเก่านะ แต่ว่า Slim เนี่ยก็อาจจะมาแทนที่ เพราะฉะนั้นก็ลองถามตัวเองดูว่ายังไงดีนะสำหรับลุงแมวเนี่ยเครื่อง Slim ลุงแมวไม่ค่อยคิดว่ามีความจำเป็นเท่าไหร่ อันนี้ในความคิดของลุงแมวนะ เพราะว่าเราไม่ได้พกเครื่องไปไหนเนาะ มันก็เล็กลงก็จริงนะครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เอาไปวางไว้ที่เดิม แต่มันก็อาจจะมีประเด็นนิดนึงนะว่าเครื่องเล็กลงอาจจะมีการปรับปรุงการระบายอากาศ อาจจะมีการปรับปรุงเรื่องเสียงดังต่างๆ ที่เป็นปัญหาของรุ่นก่อนหน้านี้อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ ก็มันก็ถูก จะไม่เรียกว่าอัปเกรดนะ อาจจะเรียกว่าปรับปรุงแก้ปัญหาเป็น minor change นะกันแบบเบาๆนะครับ ซึ่งถ้าถามลุงแมวลุงแมวยังมองว่าถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องราคาลุงแมวไปเรื่องราคามากกว่านะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะอัปเกรดอะลุงแมวยังมองว่าตัว PlayStation 5 Pro ถ้ามีอยู่จริงอะตัวเนี้ยน่าสนใจมากกว่านะครับคำถามที่น่าคิดก็คือว่า PlayStation 5 Pro จะประมาณไหน อันนี้ก็มโนล้วนๆนะ ไม่ได้มี ข้อมูล backup อะไรนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มของความเป็นไปได้ในเชิงเทคโนโลยีนะลุงแมวยังคิดว่าเราจะยังอยู่กันที่ 4K นะครับผม แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็น 60 fps แบบ Ray Tracing นะครับ แล้วก็แน่นอน 8K อ่ะอาจจะเริ่มมาแล้วนะ อาจจะดันไปได้ที่ 8K 30 fps นะครับ หรือว่าในหลาย ๆ เกมเนี่ยอาจจะไปถึง 8K 60 fps ได้ เพราะว่าเขาต้องการขยับตัวมาตรฐานทีวีไปด้วยนะ แต่ว่าหลัก ๆ เนี่ยก็ยังมองว่ายังเป็น 4K 60 fps อยู่นะครับ แต่ว่าเปิด Ray Tracing อันนี้คือน่าจะเป็นของ PlayStation 5 Pro นะครับผม อ่ะ ก็ถ้าออกมาจริงนะ ออกมาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะ ก็แน่นอนราคาเนี่ยอาจจะถูกดันขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าราคา PlayStation 5 มีอยู่แล้วถูกไหม ก็ถ้าเราเปรียบเทียบกันก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก็คือสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ PlayStation 4 กับ PlayStation 4 Pro อันนี้ถ้าลุงแมวจำผิด ทักกันมาด้วยนะ แต่ว่าเท่าที่จำได้นะ ราคาตอนนั้นน่ะ PlayStation 4 อยู่ที่ประมาณ 12,000 ถ้าจำไม่ผิดนะแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ PlayStation 4 Pro เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 แถวๆนี้นะ ต่างกันประมาณ 3,000 บาท ถ้าเราใช้ สมการเดียวกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้า Play 5 ปกตินะ สมมุติว่า let's say ว่าเป็นรุ่น Slim แล้วกันนะ รุ่นปรับปรุงแล้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 18,000 กว่าๆ ตามราคาปัจจุบันนี้นะครับ ตัว PlayStation 5 Pro อ่ะจะทะลุไปที่ประมาณ 20,000 21,000 22,000 แถวๆนี้นะ ช่วงแรกในการเปิดตัวนะครับผม จนในที่สุดนะผ่านไปอีกหลายๆปีนะ ราคาตลาดเนี่ยมันก็เริ่มต่ำลงเนี่ย เราอาจจะเห็นตัว Play 5 Pro เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,000 แถวนี้ก็ได้ ถ้าคุณจะรอถึงตัว Pro อ่ะ มันจะออกเมื่อไหร่ใช่ไหม อันนี้ก็น่าคิดอ่ะ แถวแถวเดือน 11 อย่างเงี้ยประกาศเลยว่า เอ้ย เราจะมี PlayStation Pro แล้วนะ PlayStation 5 Pro แล้วนะ แล้วก็เราจะมี PlayStation 5 Slim แล้วนะ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าลุงแมวเป็นคนออกเครื่องนะ ลุงแมวจะไม่ออกพร้อมกันนะ ลุงแมวจะออกอย่างน้อยเนี่ยก็ห่างกันปีหนึ่งเช่นนะครับ ตอนนี้ออก Slim ก่อน ปีหน้าเนี่ยออก Slim มาก่อนนะ เพื่อกระตุ้นตลาด แล้วพอคนเลิกตื่นเต้นจาก Slim แล้วใช่ไหม อีกปีหรือปีกว่าๆค่อยออกตัว PlayStation 5 Pro แบบเนี้ยดูจะมีเหตุมีผลมากกว่านะ แล้วก็ถ้าเป็นถึงจุดนั้นน่ะ ตัว Play 5 Pro ออกเนี่ย มันจะกลายเป็นการออกเครื่องเพื่ออัปเกรดในช่วง กลางเจนพอดีนะครับ ก็มีเวลาเล่นอีกประมาณ 3-4 ปีนะก่อนที่จะไปสู่เจนใหม่ แบบนี้ดูมีเหตุมีผลมากกว่านะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมานะ ถ้าถามว่า ถ้าคุณอยากจะซื้อเครื่องครั้งเดียวแบบไม่ต้องอัปเกรด หมายถึงว่าใน Gen Play 5 นะ ก็รอซื้อ PlayStation 5 Pro นี้ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าก็จะได้สเปคที่แรงพอสมควร แล้วก็เล่นได้ทุกเกมแบบสเปคดีๆ หมายถึงว่าใน Gen นี้นะ ใน Gen Play 5 นะครับ แล้วก็พอไปถึงจุดนั้นนะเกมก็จะเยอะขึ้นมากกว่านี้อีกนะ ซึ่งจริงๆนะปัจจุบันเกม Play 5 ถ้าถามลุงแมวลุงแมวว่าก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะ จริงๆแค่เล่นกันเดือนละเกม 2 เกมนี่ก็เล่นกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว แล้วก็ยังรวมถึงการมี PlayStation Plus มี tier ให้เราเลือกแล้วนะ เหมาโหลเล่นเกมก็ถือว่าเป็น solution ที่ดีไปแล้วนะครับในการซื้อ Play 5 เนาะ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากซื้อเครื่องหลายรอบนะครับ แล้วก็พร้อมจะทุ่มเงินนะ จากประมาณสมมติเราเปรียบเทียบกันแบบถูกสุดกับแพงสุดเนาะ ในที่สุดแล้วเนี่ยตัว Play 5 อยู่ที่ประมาณ 12,000 อันนี้คือแบบดิจิตอลเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบกับตัว Play 5 Pro ที่อาจจะอยู่ที่ 18,000 หรือว่า 20,000 กว่าๆอย่างเงี้ย ถ้าคุณพร้อมจะจ่ายเงินตรงนั้นเลยนะ ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็รอตัวนั้นก็ได้นะ ไม่ว่ายังไงมันก็คงมาถึงสักวันหนึ่งนะ ตัว Play 5 Pro แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือต้องรอนั่นแหละ อาจจะต้องรออีก 2 ปีอย่างเงี้ย รอไหวหรือเปล่านะ ถ้าไหวก็รอนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะรอปีหน้า เชื่อว่าหรือว่าปลายปีนี้อย่างที่ว่านะ อาจจะมีตัว Slim ออกมา ตอนนั้นอาจจะต้องตัดสินใจอีกทีว่าซื้อหรือว่าไม่ซื้อ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องการซื้อเครื่อง PlayStation 5 ตอนนี้นะ การรอ PlayStation 5 Slim นะครับ หรือว่าการรอ PlayStation 5 Pro ก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้เนอะ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม